เมื่อก่อนนี้ดื่มกันแบบว่ากลับบ้านไม่ได้นอนกินตรงไหนนอนตรงนั้นเลย
เขาเรียกว่า หมาหมาเลียปาก
คุณนี่นะ ตรงนั้นเลย
เออเออ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ค่อยๆปรับปรุงตัวขึ้นมาเรื่อยๆเพราะ
อืม
เรา รายได้กับรายจ่ายมันไม่พอกัน
อืม
เราก็ทำให้เราแบบ มาเข้างดเหล้าเข้าพรรษามันก็เลยเป็นการดีครับพอเรางดเนี่ยมันก็มีการหงุดหงิดเพราะเรากินเหล้าใช่ไหมครับ
เออ อ่าครับครับ
หงุดหงิดใหม่ๆ
อืมอืมอืม
ทีนี้เราจะไปสมาคมคุยคนอื่นก็บางทีไปเจอคนอื่นบางทีเขาคุยก็ไม่เข้าหูเพราะว่าเราคนกินเหล้าติดบุหรี่เนี่ยอันนี้แน่นอนครับหงุดหงิด
เออสังคมรังเกียจว่างั้นบุหรี่นะ
ครับ ครับนี่เราก็เลย
อ่า
หันมาทำงานของเราดีกว่า
อืม
ครับเลี้ยงปลาขุด ปลูกผักปลูกข้าวโพดอะไรทำไปวันวันมันก็
อืมจะจะได้ไม่หงุดหงิด
ไอตัวนี้ลืมเลยครับไอเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่นี่นะผมลืมเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยดูดไม่เคยอะไรเลย
เออ อืม ครับวันนี้จะมาบ้านลุงเบี่ยงนะซึ่งก็ เราเคยสัมภาษณ์ท่านไว้แล้ว ครับ วันนี้ก็ถือโอกาส มาเยี่ยมบ้านคุณลุง นะ เดี๋ยววันนี้เรามาเยี่ยมบ้านลุงเบี่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ เจอลุงอยู่พอดี อ้าวลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ผมขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้โอ
ที่มีองค์ก้รเข้ามาเยี่ยมเยียน
โอ้โอ้โอ้
เยี่ยมผมครับวันนี้ครับ
ครับครับเป็นไงบ้างนี่ โอ้โหนี่เป็นสวรรค์เบี่ยงจริงๆด้วย
ครับครับครับผมก็นอนนี่อยู่นี่ครับ
เออ
แล้วก็มาทำเศรษฐกิจพอเพียงครับเลี้ยงปลาบ้าง
เออเออ
ปลูกหน่อไม้ปลูกมะละกอแล้วก็ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นบ่อปลาของลุงเลย
ครับครับผม
ครับวันนี้เราได้ตามคุณลุงเบี่ยง
ครับผม
มาถึงที่ถึงทางเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็น โอ้โหเป็นวิมาน
ครับผม
ของลุงเลย
ครับผม
กลางคืนก็นอนนี้
ครับนอนนี่ครับ
โอ้สภาพ มีทุกอย่างจริงๆ
ก็อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อ
ลูกเต้าเขาก็มีครอบครัวไปหมดแล้วก็แฟนก็เสียไปยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
อืม อ่ามีเดือดร้อนไหมเรื่องการกินการอยู่เนี่ยเห็นบอกมี ผลหมากรากไม้เต็มไปหมด
ก็เนี่ยครับท่านผม หลังจากเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ผมก็มาหันมาทำพวกนี้ก็พอมีรายได้ครับคือวันหนึ่งก็มีรายได้ตกร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทครับ
อ๋อ โอ้ถ้าไม่กินเหล้าก็เหลือเลย
โอ้ครับ
นะเพราะว่าผักเผือกเราก็ไม่ต้องไปซื้อ
ครับซื้อครับ ก็วิ่งเก็บแล้วก็วิ่ง
เออ ในบ่อก็มีปลา
ปลาครับ
โอ้ เป็นเป็น เศรษฐกิจพอเพียงอย่างหนึ่งเลย
ครับผมครับ
เออ แล้ว นอกจาก ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงงานสังคมเหรอเราได้เราได้ช่วยอะไรไหม
ครับไปครับไปเรื่อยๆครับผมเคยครับ
ไปเรื่อยๆลุง
ครับ
มาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ประมาณสิบปีนะครับ
โอ้แล้วเดิมทีบ้านลุงอยู่ไหน
อยู่บ้านในครับติดแม่น้ำน้อยนะครับ
เออแล้วนึกยังไงอะมาอยู่ที่เนี่ย
อ๋อผมแบบเมื่อ เมื่อแฟนเสียก็เลยหันมาทำเศรษฐกิจ โดยตัวเองครับ
เออ
แล้วทีนี้อยู่ข้างในเราพอเราเลิกเหล้าเลิกบุหรี่แล้วมันหงุดหงิด
เออ
คือพอได้ยินเขาพูดอย่างนี้แล้วมันมันรำคาญอ่ะคือหนีเขาแล้วมาอยู่นี่แล้วมันทำให้เรา
เออเออ
สบายใจแล้วก็ไม่มีใครมากวนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีใครแวะวะเวียนมามีพวกเพื่อนๆมาชวนบ้างไหมล่ะมาอยู่เนี่ย
อ๋อมีครับมีพวกพวกหมู่หมู่มาแต่ว่าทำมาชวนกินเหล้าผมบอกว่าไม่ได้กินแล้วตอนนี้เลิกแล้ว
เออแล้วเพื่อนไม่โกรธเหรอ
ครับ ไม่ครับเขาก็มาก็บอกเอาถ้าจะกินก็กินนั่งให้กินมีกินเอาปลาเปอร์จะกินก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่มากันแล้วพอผมเลิกครับผม
เกรงใจ เออ
แล้วผมก็จะทำงานอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับครับครับ ก็ พอเลิกแล้วเห็นบอกว่า เงินทองตอนนี้ลูกหลานเขาก็ส่งเสียตัวเองได้
ครับ
ภรรยาเขาไม่อยู่เงินทองเอาไปไหนหมดอะลุง
อ๋อก็ เอาไว้ใช้บ้างแล้วก็เป็นค่าน้ำมันรถวิ่งขายของอะไรเงี้ยมั่งอะไรก็พอไปก็พอได้ครับ
ทำงานเพื่อสังคมบ้าง
ครับ ครับ
เออก็ถือว่าเป็นบุคคล
ก็แบบว่าครับ
ตัวอย่างหนึ่งเนาะของอืม
ครับ
เป็นกำลังใจให้
ก็นี่ผมก็นี่พวกนี้ก็วันเสาร์นี่ก็จะตัดข้าวโพดต้มอีกแล้วเนี่ยผมก็พอได้พอได้มาผมก็ไปฝากอยู่ที่ไอ้ไอ้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยครับ
ก็ เออ โอ้เจ็ดเจ็ดหลักละมั้งนี่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> เออเออเออ
นอนหยอดกำลังหยอดใหม่ครับนอนกำลังหยอดใหม่ แล้วนอนข้าวโพดนี่ก็กำลังที่จะตัดได้วันเสาร์เนี่ยครับจะต้มวันเสาร์เนี่ยครับ โพด แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวมีข้าวโพดไอมีมะละกอ มีกล้วยมีผักบุ้งไต้หวันเลี้ยงไว้ครับแล้วก็หน่อไม้ไผ่หวานอะไรเนี่ยครับ
ครับก็คุยกับลุงโหได้ความรู้ได้
ครับผม
ประสบการณ์เยอะแยะเลยมาดูบ้านเรือนแม้ว่าจะเป็นเป็นกระท่อมกระท็อปกระต๊อบเล็กๆแต่ก็เต็มไปด้วยความสุข
ครับผม ครับผม
อยู่แบบพอเพียงจริงๆ
ครับผมสวัสดีครับผม
อ้าวอ้าวก็ ขอลาเลยโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอ้าวอ้าวครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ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 